สวัสดีค่ะทุกคน โค้ชพี่อ้อยmoomall Channel เปิดช่องแล้วจ้า พบกันแบบนี้ทุกวันค่ะ9โมงเช้านะคะ มาแล้ว เศรษฐีมูมอ หลั่งไหลกันเข้ามา วันนี้หัวข้อโค้ชพี่อ้อยคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ วันนี้หัวข้อของเราเราจะมาแจกเทคนิคการส่งต่อความสำเร็จนะคะ วันนี้มาแจกเทคนิคการส่งต่อความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆกับการทำธุรกิจมูมอนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเลย วันนี้เปิดเพลงแคนนอนให้พวกเราฟังด้วยนะ เพลงนี้เป็นเพลงที่สื่อตรงกับ คลื่นกฎแรงดึงดูดของจักรวาลนะคะ ลองไปฟังดูนะ ฟังตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ ดีงามมาก โอเคนะคะ ขอแชร์ ไปนะ Facebook ของตัวเองแป๊บนึง วันนี้แจกเทคนิคนะคะทุกคน วันนี้มาแจกเทคนิคนะคะ สักครู่ แชร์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  ไปที่หน้า Facebook เรา สวัสดีความสุขที่มูมอ พี่สุนิสาคนแรกของวันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวโค้ชพี่อ้อยขออนุญาตแชร์ไปหน้า Facebook ตัวเองแป๊บหนึ่ง สวัสดีจุฬาลักษณ์ สวัสดี น้องที่รักพ่อรัก สวัสดีจ้า โอ้โห มาแบบหัวใจจุ๊บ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 เลยนะจุฬาลักษณ์ <laughs> อ่ะ วันนี้มาแจกเคล็ดลับความสำเร็จ แจกเคล็ดลับความโชคดีนะคะ เคล็ดลับการทำงานแบบสนุกสนุกนะคะ EP 43 แล้วเด้อ อ่ะ EP 43 ก็คือวันที่ 43 แจกฟรีเคล็ดลับความสำเร็จนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนจ้า ไลค์แชร์ให้ก่อนจ้า ไปโลดแชร์ไปแล้วนะคะ วันนี้คุยกันแบบเบาๆสบายๆเนาะ คุยกันแบบเบาๆสบายๆ แล้วก็มาเอาเทคนิคนะคะ วิธีการทำงานแบบ สำเร็จง่ายๆสบายๆกับธุรกิจมูมอนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนาะเข้ามาทำธุรกิจ นะคะ หลายคนมองหาโอกาสธุรกิจ หลายคนเข้ามาทำธุรกิจ เพราะว่าอยากจะสำเร็จ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากมีเงินใช้ อยากมีรายได้ อยากหาเงินปลดหนี้นะคะ คนพี่อ้อยเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เราเจอ ก่อนที่จะมาเจอธุรกิจนี้ก็คือเราก็เจอวิกฤตในชีวิตมาก่อนเนาะ เงินที่เคยมี งานที่เคยทำนะคะ สิ่งที่เคยได้ หายวับไปกับตานะคะ เจอวิกฤตในชีวิตที่โคตรหนักมาก แบบ <laughs> ก็ยังไม่คิดว่าจะฟื้นแบบได้เร็วขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสวัสดีจ้าน้องพาร์ทนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าหลายๆคนค่ะ มีวิกฤตในชีวิตเลยมาเจองานนี้นะคะ หลายคนก็มองหารายได้เสริม มองหาช่องทางสร้างโอกาส หลายคนก็ ทำงานแล้วเงินไม่พอใช้ หลายคนก็ เกษียณอายุราชการ อยากได้ช่องทางการทำมาหากิน และก็เชื่อว่าหลายคนมีหนี้ติดตัวนะคะ หลายคนมีหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเจอช่องทางที่สุดยอด เราเจอช่องทางที่ใช่ เราเจอช่องทางที่สามารถ ปลดหนี้เราได้ ถ้าเราลุยนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็จะมาแจกเทคนิคนะ แจกเทคนิคการส่งต่อความสำเร็จกับการทำธุรกิจmoomallนะคะ เราจะทำยังไง เราจะสำเร็จได้แบบไหน แล้วเราจะทำยังไงให้มันทำง่ายๆ สบายๆนะคะ มาละ 1,400 คนมาเร็วมากว่ะ 1,400 คน นะคะ วันนี้เราต้องถามตัวเองก่อนว่า วิกฤตในชีวิตที่เราเจอเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน หนี้ที่เรามีมันก้อนใหญ่มากมายมหาศาลขนาดไหน ความสำเร็จที่เราอยากได้มันยิ่งใหญ่มากขนาดไหน นะคะ สวัสดีจ้าคุณต้นกล้านะคะ มันต้องกลับมามองถามตัวเองก่อนค่ะ ว่าวันนี้ เรากระหาย เราอยากได้ เราอยากสำเร็จมันใหญ่ขนาดไหนอะ ถ้าความอยากได้ ความอยากปลดหนี้ นะคะ ความอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มันเล็กกระจิตลิดนิดเดียวอะ มันไม่ใหญ่อะสวัสดีจ้าคุณสมปอง สวัสดีน้องไม้ พี่สายฝนด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย คือเราเจอวิกฤตในชีวิต อย่างของพี่อ้อยเนี่ย พี่อ้อยเคยเล่าให้ฟังนะว่าพี่อะเจอวิกฤตในชีวิตที่หนักมาก พี่อ้อยก่อนหน้านี้พี่อ้อยทำงานอยู่บริษัทโฆษณานะคะ บริษัทหนึ่งนะคะ เข้าไปทำแล้วก็ทุ่มเททั้งชีวิต ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ แล้วไม่มีกระเป๋าเงินอื่นเลย มีกระเป๋าช่องทางเดียวนะคะ ลุยสุดชีวิต ทำสุดชีวิตค่ะ มีรายได้7หลักต่อเดือนนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะ พี่อ้อยมีรายได้7หลักต่อเดือน แต่เนื่องด้วยธุรกิจที่เราไปทำกับเขา มันไปต่อไม่ได้ด้วยเหตุผล บางสิ่งบางอย่าง ทำให้ ล้มนะคะ ไม่มีงานไม่มีเงิน เงินที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตนะคะ หายวับไปกับตาค่ะ ชื่อเสียงอะไรไปหมดเลยค่ะคือล้มดังมากล้มเจ็บหนักมากนะคะวิกฤตในชีวิตครั้งนั้นนี่คือแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เจอมา ทีนี้พอเราเจอวิกฤตเราต้องมาถามตัวเองค่ะวิกฤตในชีวิตของพี่อ้อยแบบนี้ไม่มีเงินไม่มีงานคือไม่มีอะไรเลยนะถอยหลังนี่ชนฝากูแบบไม่รู้จะไปทางไหนแล้วมันใหญ่มากอะมันยิ่งใหญ่มากอะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปถามตัวเองว่าวันนี้เทคนิคของการที่จะประสบความสำเร็จเราต้องไปดูตัวเองว่าเป้าหมายของเรามันใหญ่ขนาดไหนเราอยากจะประสบความสำเร็จเราอยากเจอช่องทางที่มันดีเราอยากจะมีรายได้ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันใหญ่ขนาดไหน ถ้าเรามันใหญ่น้อยเดียวค่ะ เราจะไม่อยากทำ นะคะน้องไมค์ก็บอกว่าเหมือนหนูเลยค่ะหายวับไปกับตาค่ะหายวับไปกับตาค่ะไม่เหลืออะไรเลยค่ะทุกคน แล้วพี่อ้อยก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเว้ย ล้มได้ก็ลุกได้ นะคะ เจ็บหนักขนาดไหน มันก็ยังไม่ตาย มันก็ลุกขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็เลยอนุญาตตัวเองให้ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งรอบพอเราอนุญาตให้ตัวเองค่ะ อนุญาตให้ตัวเองค่ะประสบความสำเร็จอนุญาตให้ตัวเองได้เจอช่องทางที่ดีอนุญาตให้ตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆค่ะมันก็จะเกิดแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราทำอะไรสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้นะคะ แต่ถ้าวันนี้ความต้องการของเรามันไม่มากพอ มันน้อยเราจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับอดีตจมอยู่กับวิกฤตจมอยู่กับหนี้ที่เรามีแล้วเราไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ไปเจอช่องทางดีๆนะคะมันจะไม่เกิดแรงขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะมาส่งต่อความสำเร็จในวันนี้ก็คือ จงใช้ ความล้มเหลวของตัวเอง มาเป็นแรงผลักดันให้เราประสบความสำเร็จยิ่งคนล้มเหลวมากเท่าไหร่ยิ่งคุณมีหนี้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณแบบท้อแท้มากเท่าไหร่นะคะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรแบบวันนี้กูตัดสินใจลุกวันนี้กูตัดสินใจที่จะเอาชนะความจนวันนี้กูตัดสินใจที่จะเอาชนะหนี้ที่กูมี ทุกคนจงเอามันเป็นแรงขับค่ะ เอามันมาเป็นแรงขับเอามาเป็นแรงขับเคลื่อน แล้วคุณจะเจอช่องทางวันนี้บอกเลยนะว่าธุรกิจmoomallค่ะเป็นเครื่องมือที่สุดยอดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้วันนี้เราต้องอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จก่อน เมื่อเราอนุญาตให้เราประสบความสำเร็จปุ๊บนะคะเราจะเห็นโอกาสที่โคตรว้าวพอพี่อ้อยตัดสินใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จพี่อ้อยเจอโอกาสที่โคตรว้าวในmoomallค่ะ ว้าวอะไรบ้างอันที่หนึ่งค่ะ ว้าวในเรื่องเจ้าของค่ะ เจ้าของพี่อ้อยฝากชีวิตกับmoomallเลยนะเพราะอันที่หนึ่งเจ้าของ คุณบุญชัยลิ่มอธิบูลค่ะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจมา มีโปรไฟล์ที่แบบโหเราฝากชีวิตได้อะ เราจะไปฝากชีวิตกับบริษัทใหม่กระต๊อกกระต่อย แล้วมันจะสำเร็จยากค่ะ วันนี้เราเจอคนที่เป็นเจ้าของ เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่บนโลก online เป็นแพลตฟอร์มที่ติดอันดับ1อันดับ2ของธุรกิจดาวรุ่งในปีนี้ กระโดดเข้ามาทำเลยค่ะ พี่อ้อยตัดสินใจ 70% กระโดดเข้ามาทำเพราะโปรไฟล์เจ้าของ ชีวิตนี้กูรอดแน่ๆ กูลุยกับเขากูรอดแน่ๆ เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาไม่ใช่โปรไฟล์ธรรมดา และเขาไม่มาทำธุรกิจแบบ เล่นๆน่ะ เขาไม่ได้เข้ามาทำธุรกิจแบบเล่นๆ และตัวเราเอง เราก็ไม่ได้เข้ามาทำธุรกิจmoomallแบบเล่นๆเหมือนกัน เพราะเราต้องการเปลี่ยนชีวิต เพราะเราไม่มีงาน เราไม่มีเงิน เราไม่หนี้ เราล้มมา เพราะฉะนั้นเลือกธุรกิจที่ใช่ เลือกเจ้าของที่ใช่ เลือกโอกาสธุรกิจที่มันใช่ค่ะ มันว้าวตั้งแต่อันแรกเลย ฝากชีวิตกับคุณบุญชัย ที่อ้อยฝากชีวิตกับคุณบุญชัย อันที่สองค่ะ เงินไม่มีทุกคน เงินมันไม่มี ก็มันล้มในธุรกิจมา เงินสักบาทยังไม่มีเลย งานก็ไม่มี 7-8 เดือนที่ผ่านมาไม่มีงาน ไม่มีเงินเข้ากระเป๋าสักบาทเลย มีแต่รายจ่ายรายจ่าย แล้วเราจะทำงานอะไรล่ะ ในเมื่อเราเจอmoomallบอกว่าmoomallวันนี้moomallบอกว่าไม่ต้องเอาเงินมาลงทุนเลยสักบาท moomallไม่สร้างภาระให้ใครด้วย ไม่สร้างภาระให้เรา แล้วเราไปชวนคนอื่นเล่าให้คนอื่นก็ไม่ได้ไปสร้างภาระให้คนอื่นค่ะ moomallบอกว่ามีค่าใช้จ่ายไหมเดือนละ 1,000 ถึง 5,000 ไหมยกค่าใช้จ่ายค่ะ มาที่moomallค่ะ แล้วมาสร้างธุรกิจด้วยกัน อันนี้คือเหตุผลที่2ที่พี่อ้อยกระโดดเข้ามาเลยค่ะ กระโดดเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ อันที่3เรามาดูค่ะว่า เฮ้ย ถ้าเรามาทำงานกับคุณบุญชัย ถ้าเราไม่มีเงินแต่เราเอาค่าใช้จ่ายมาทำ อันที่3ถ้าเราทำแล้วเราทุ่มสุดชีวิตแล้วเราจะมีรายได้แบบไหนวะ พี่อ้อยคือ เอาตัวเองเข้ามาศึกษาธุรกิจ เอาตัวเองเข้ามาดูแผนรายจ่าย เฮ้ย มันโคตรว้าวอะ จากที่เราไม่ต้องลงทุน แต่รายได้โคตรมหาศาลเลย จากการที่เราแบ่งปัน ยิ่งเราเล่าเราชวนเพื่อนเราญาติเราคนที่เรารู้จักที่เขามีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เข้ามาทำที่moomall มันเกิดรายได้ไหลเวียนค่ะ ทั้งตัวเราก็ได้ตัวเขาก็ได้ คนที่เราชวนก็ได้หมด มันโคตรสุดยอดอะมันโคตรสุดยอดตรงเนี้ย เรื่องแผนรายได้ก็โคตรสุดยอด เป็นแผนรายได้ที่เขาเขียนมาแบบยุติธรรมมาก ไม่มีบริษัทไหนค่ะ ที่จ่ายผลตอบแทนด้วยการเอากำไร 80% มาจ่ายให้พวกเรา เราทำงานเราไม่ได้เหนื่อยฟรี เราทำงานแล้วมันโคตรคุ้มค่ะ นี่คือเหตุผลข้อที่3ที่กระโดดเข้ามาเลยค่ะ คิดน้อยมาก ไม่คิดเยอะเลย คิดน้อยมาก กูสำเร็จแน่ๆ กูปลดหนี้ได้แน่ๆ กูแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แน่ๆ ที่สำคัญอันที่4ค่ะไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนใครไม่ง้อขอตื้อพี่อ้อยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบง้อขอตื้อใครเลย ไม่ชอบง้อขอตื้อใครเลยใครอยากทำทำ เราแบ่งปันด้วยจิตสาธารณะเราแบ่งปันในความรู้ที่เรามีเราแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นใครจะทำกับเราทำใครไม่ทำแล้วแต่เขาคือเราชอบแบบนี้เราชอบแบบนี้ค่ะ วันนี้เทคนิคง่ายๆเลยนะคุณจงใช้อดีตของคุณนะคะเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อให้มันประสบความสำเร็จ นะคะเมื่อคุณเจอธุรกิจที่ใช่ให้คุณกระโดดเข้ามาทำแบบสุดชีวิตค่ะให้คุณกระโดดเข้ามาทำแบบสุดชีวิตค่ะอย่าทำแบบเล่นๆเพราะชีวิตเรามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นใครที่มีหนี้ก้อนโตใครที่ล้มละลายมาใครที่ไม่มีรายได้ คุณอย่าเอาชีวิตคุณมาล้อเล่น อย่าเอาชีวิตมาล้อเล่นเพราะหนี้มันไม่รอเจ้าหนี้มันไม่รอมันทวงทุกวัน ถูกต้องไหมคะเราต้องกินข้าวทุกวัน เราต้องมีค่าใช้จ่ายทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจองานที่ใช่เจองานที่สุดยอดคุณกระโดดเข้ามาทำค่ะทำแบบสุดชีวิตเลยจ้ะทำแบบสุดชีวิตเลยนี่คือเทคนิคค่ะเริ่มต้นจากตัวเราก่อนค่ะเปิดใจอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จนะคะเสร็จแล้วโหลดแอปพลิเคชัน โหลดแอปพลิเคชันซื้อสินค้าให้ได้120แต้มคุณคิดน้อยๆสนุกมากๆค่ะ และคุณลงมือทำเยอะๆแต่วันนี้ถ้าคุณ คิดเยอะ คุณคิดเยอะ เข้ามาโหลดแอปปุ๊บนะคะแทนที่จะได้ส่งต่อความสำเร็จให้กับคนอื่นแทนที่จะเป็น120แต้มจากmoomallแล้วมีลิงก์แนะนำแบ่งปันให้คนอื่นคุณรอก่อนรอให้แอปพร้อมก่อนรอให้สินค้าครบก่อนรอให้คนนั้นรวยก่อนรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนรอให้ฉันเขียนแผนการตลาดเป็นก่อนรอให้ฉันพูดเก่งก่อนไม่ต้องรอค่ะเพราะนี่มันไม่รอคุณความสำเร็จไม่เคยรอใคร นะคะเพราะฉะนั้นคุณเจอแล้วปุ๊บสิ่งที่ทำอันดับแรกคือรีบเปิดรีบโหลดแอปนะคะโหลดแอปซื้อสินค้าให้ครบ120แต้มแล้วรีบเข้ามาเรียนรู้ค่ะให้เวลากับตัวเองเรียนรู้2วัน2คืนเต็มๆเรียนรู้7วัน7คืนเต็มๆค่ะคุณจะรู้หมดเลยค่ะเรื่องของmoomallจากนั้น จงแบ่งปันค่ะจงอย่าเก็บเรื่องนี้ไว้คุณว้าวเรื่องอะไร เฮ้ยฉันมาเข้ามาทำmoomallเพราะมันว้าวเรื่องนี้คุณจงเอาความว้าวความตื่นเต้นของคุณไปเล่าให้เพื่อนฟังเฮ้ยแก ฉันเข้ามาทำธุรกิจmoomallนะเว้ยตอนนี้ธุรกิจมันสุดยอดมากฉันไปเรียนมาแล้ว3วันฉันไปเรียนมาแล้ว7วันชีวิตเปลี่ยนแน่ๆเลยมึงโคตรเปลี่ยนแน่ๆเลยว่ะ ตอนนี้กูติดหนี้อยู่10ล้านกูก็ไม่รู้จะหาทางรอดจากตรงไหนว่ะแต่กูมาเจอธุรกิจmoomallธุรกิจที่โคตรใช่กูตัดสินใจลุยกับธุรกิจนี้เลยว่ะวันนี้กูเอาสิ่งดีๆมาบอกมึงมึงจะลุยกับกูไหม ลุยกับกูไหมเนี่ยคุยกับเพื่อนแค่นี้ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบรู้แผนการตลาดทั้งหมดเราไม่จำเป็นจะต้องพูดเก่งแบบพี่อ้อยทั้งหมดแต่คุณว้าวอะไรคุณตัดสินใจเข้ามาทำmoomallเพราะอะไรคุณจงส่งต่อคุณจงแบ่งปันค่ะเพราะหลายคนเขาเจอวิกฤตในชีวิตแบบเราโค้ชพี่อ้อยเป็นคนที่เจอวิกฤตหนักมากเพราะฉะนั้นโค้ชพี่อ้อยคิดว่า เราเจองานที่ใช่เราเจองานที่สุดยอดเราออกมาแบ่งปันค่ะยังไม่หยุดแบ่งปันเลยตั้งแต่รู้จักmoomallมาเมื่อปลายปีที่แล้วยังไม่หยุดแบ่งปันเลยค่ะ เพราะเรารู้ไงว่าการที่เราไม่มี การที่เราเจออะไรหนักๆมาในชีวิตแล้วมันหาทางออกไม่เจอเมื่อมันเจอสิ่งที่มันใช่เราก็จงแบ่งปันค่ะเราจงออกมาเล่าให้ผู้คนค่ะออกมาไลฟ์สดทุกวันออกมาพูดทุกวัน ออกมาสร้างแรงบันดาลใจทุกวัน นะคะ เราอยากได้ผู้นำแบบไหน เราอยากได้ทีมเราแบบไหน เราอยากได้คนที่เข้ามาอยู่ในทีมเราแบบไหนเราต้องเป็นแบบนั้นก่อน เราอยากเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเราอยากเป็นผู้นำที่เก่ง เราต้องเก่งก่อน เราอยากมีทีมที่เจ๋งอยากมีทีมที่ลุกขึ้นมากลายเป็นผู้นำเราต้องเป็นผู้นำก่อน นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องทำค่ะ ผู้นำที่ดีคือนักสอน และนักลงมือทำ แต่ไม่ใช่บอกแต่ไม่ทำ ทุกคนจะเห็นว่าพี่อ้อยทำพี่อ้อยเป็นนักลงมือทำเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราเจองานที่โคตรสุดยอดงานที่โคตรเจ๋งค่ะเทคนิคที่จะทำให้คุณสำเร็จอันที่หนึ่งคุณอนุญาตตัวเองละคุณเอาวิกฤตในชีวิตตัวเองมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองนะคะอันที่สามคุณต้องแบ่งปันค่ะคุณต้องแบ่งปันคุณต้องออกไปเล่าคุณต้องไปบอกค่ะบอกใครก็ได้ เพราะธุรกิจmoomallเป็นธุรกิจของการแบ่งปันเราไม่ได้ไปเอาอะไรกับใครมันไม่เหมือนธุรกิจอื่นที่เราไปเล่า แล้วเขาต้องมาลงทุนเขาต้องหิ้วของไปเสนอขายเขาต้องไปง้อขอตื้อคนอื่นแต่ธุรกิจmoomallเรากำลังจะไปแบ่งปันจะไปบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเพื่อนเอ้ย กูโคตรเจอธุรกิจที่ใช่โคตรเจอธุรกิจที่สุดยอดว่ะวันนี้ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของฉันนะของกูนะเดือนละ 2,000 เดือนละ 5,000 เดือนละ 10,000 ว่ะทุกที่กูจ่ายทิ้งไปหมดเลยแต่ตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ต้องจ่ายทิ้งอีกต่อไปเราอะแค่โยกค่าใช้จ่ายเรามาซื้อในแอปนี้ค่ะมันชื่อ App moomall แก ซื้อเสร็จแล้วเราสามารถสร้างธุรกิจได้จากค่าใช้จ่ายวันนี้กูรักมึงว่ะกูมาเล่าให้มึงฟังวันนี้กูเจอโคตรที่เจ๋งละมึงจะทำไม่ทำแล้วแต่มึงนะแต่วันนี้กูเจอธุรกิจที่โคตรเจ๋งโคตรสุดยอดละกูอยากชวนมึงเอาค่าใช้จ่ายเดือนละ 2,000 3,000 เฮ้ยมาทำทุนที่moomallแล้วลุยธุรกิจด้วยกันแค่นี้ค่ะทุกคนเราสามารถเล่าให้เพื่อนเราฟังแค่นี้เราว้าวอะไร เราเจอสิ่งตื่นเต้นอะไรกับmoomallเราออกไปเล่าออกไปบอกเขาอะบอกทุกวันทุกวันค่ะทุกคนธุรกิจแห่งการแบ่งปันธุรกิจแห่งการช่วยเหลือค่ะเรากำลังช่วยเอาค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขามาเป็นรายได้ หน้าที่ของเราคือหน้าที่ของการบอกการส่งต่อหน้าที่ของเขาคือหน้าที่รับหน้าที่ทำทำไม่ทำเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรา เจอหนทางที่มันใช่เจอหนทางที่มันรอดค่ะจงบอกค่ะจงบอกจงเล่าจงส่งต่อค่ะเริ่มต้นจากตัวเรานะคะเริ่มต้นจากตัวเราถ้าวันนี้เราไม่บอกเราไม่เล่าเราไม่ส่งต่อเราไม่สร้างเครือข่ายผู้บริโภคใต้ตัวเราเราไม่มีรายได้ moomallจะมีรายได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแล้วผู้บริโภคใต้ตัวเราเกิดการซื้อกินซื้อใช้แล้ววันนี้ผู้บริโภคใต้ตัวเราเราก็ไม่ได้เอาภาระใหม่ไปให้เขา เราเอาภาระเก่าของเขานั่นแหละมาใช้ค่ะทำซ้ำๆทำสม่ำเสมอค่ะความสำเร็จไม่เคยรอใครและคนที่เลือกประสบความสำเร็จก็ไม่รอใครเช่นเดียวกันโค้ชพี่อ้อยก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกประสบความสำเร็จกับธุรกิจmoomallและไม่รอใครเหมือนกันค่ะเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะแล้ววันนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ภาคใต้คนที่อยู่ภาคเหนือหรือภาคไหนๆก็ตามนะคะวันนี้โค้ชพี่อ้อยนะโดยผู้นำพี่บังมีนนะพี่บังมีนนะคะเป็นข้าราชการนะคะตำรวจนักท่องเที่ยวอยู่ที่ ภาคใต้ นะคะเปิดห้องค่ะเปิดห้อง OPP ค่ะนี่คืออีกหนึ่งผู้นำค่ะที่เขาไม่รอใคร เขาไม่รอใครเป็นอีกหนึ่งผู้นำที่เข้ามาทำmoomallแล้วไม่เคยรอผู้นำ ไม่เคยรอทีมตัวเองไม่เคยรอผู้นำเขาทำของเขาเองเขาลุยของเขาเองเขาออกไปเล่าประสบการณ์เรื่องเนี้ยให้เพื่อนเขาเองเข้ามาทำmoomallกับพี่อ้อยนะคะเป็นทีมงานชั้นลึกมากนู่นน่ะชั้นที่10นู่นน่ะลงไปข้างล่างนู่นน่ะ นะคะไม่เคยรอเลยเข้ามาเรียน2รอบ3รอบออกไปเล่าให้เพื่อนฟังออกไปเล่าให้เพื่อนฟังออกไปเล่าให้เพื่อนฟัง3เดือนผ่านไปทีมงานพี่บังมีนแบบเป็นหมื่นน่ะ เร็วมากแล้ววันนี้ค่ะ เขาเปิดห้องสอน online เขาก็ไม่รอเขาเลยเขาเปิดเอง เขาเปิดของเขาเอง เขาเป็นเล่าเองเขาพูดเอง แล้วเขาก็เชิญโค้ชพี่อ้อยไปวันนี้นะคะไปให้เทคนิควิธีการทำงานเนี่ยค่ะผู้นำไม่เคยรอใคร วันนี้ถ้าเราเลือกสำเร็จนะคะเราลุกขึ้นมาเลยค่ะเราลุยของเราเองเลยค่ะเราเห็นช่องทางอะไรเราทำอะไรเราลุยเลยค่ะออกมาเล่าออกมาบอก ออกมาไลฟ์สดทำซ้ำๆสม่ำเสมอจริงจังไม่ล้มเลิกถ้าไม่สำเร็จ ใครเก่ง online เรื่องไหนคุณทำเรื่องนั้นเลย นะคะคุณมีทีมงานใหม่เข้ามาคุณพูดไม่เป็น คุณตั้งกลุ่มมาเลยตั้งกลุ่มขึ้นมาเลยเชิญโค้ชพี่อ้อยก็ได้เชิญโค้ชนิกรก็ได้เชิญโค้ชท่านไหนก็ได้ค่ะ หนูตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้กลุ่มหนูมีทั้งหมด50คนเชิญโค้ชเข้าไปช่วยบรรยายหน่อยคุณเรียนรู้จากประสบการณ์ที่โค้ชสอนไปสัก1รอบ2รอบแล้วคุณก็ลุยเองค่ะ เราอยากเป็นผู้นำแบบไหนเราอยากได้ผู้นำแบบไหนเราต้องเป็นแบบนั้นก่อน เราอยากประสบความสำเร็จแบบไหนลุยแบบนั้นก่อนไม่ต้องรอค่ะความสำเร็จไม่เคยรอใครจริงๆนะคะและความสำเร็จ ก็ไม่มีข้ออ้างกับเราเหมือนกัน ถ้าเราเลือกสำเร็จ ความสำเร็จก็ไม่มีข้ออ้างกับเราแต่ถ้าเรามีข้ออ้างกับความสำเร็จความสำเร็จมีข้ออ้างกับเราเสมอนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุยจ้ะไม่ต้องรอค่ะ ไม่ต้องรอค่ะเนี่ย พี่กิ่งนะคะพันนวดีแซ่ตั้งนะคะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวมาเจี๊ยะนะคะที่ขอเข้าร่วมกับmoomallแล้วเดี๋ยวอีกสัก2 เดือนนะคะ ก็จะได้ร่วมกับmoomallแล้วเพราะmoomallจะเอางานบริการเข้าอีก2 เดือน คนนี้ก็เป็นคนที่ไม่เคยรอใครเหมือนกันเริ่มอัดคลิปแล้วนะคะน้องพัดก็เหมือนกันน้องพัดก็เป็นผู้นำคนหนึ่งนะที่เข้ามาทำmoomallตอนนั้นนะพัดที่พัดติดต่อพี่อ้อยมาบอกว่าเนี่ยหนูสร้างทีมแล้วบางส่วนหนูกำลังหาผู้นำหนูทำกับพี่อ้อยได้ไหมใช่ไหมตอนนั้นที่พัดติดต่อมานะคะแล้วพัดก็วิ่งออกไปคุยเรื่องmoomallให้กับคนอื่นตอนนั้นโควิดยังไม่มาพัดก็วิ่งออกไปหาเพื่อนแต่ละจังหวัดสร้างผู้นำแต่ละจังหวัดจังหวัดจังหวัดแล้วก็สร้างเพจของตัวเองออกมาไลฟ์เอง ออกมาทำกิจกรรมแจกเสื้อเองเนี่ยวันนี้พัดจะแจกเสื้อแล้วตอนเที่ยงนะคะใครไปร่วมกิจกรรมของพัดไปเลย คือผู้นำเขาไม่รอใครค่ะเนี่ยเขาลุยเขาเลือกเขาแลกเขาลุยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราอยากเป็นผู้นำแบบไหนเราสำเร็จแบบไหนนะคะวันนี้ ไปศึกษาวิธีการกับพี่บังมีนได้พี่บังมีนเป็นทีมงานพี่อ้อยแต่พี่อ้อยนี่แบบโอ้โหแกทำออฟไลน์เก่งมาก แกทำออฟไลน์เก่งมาก วันนี้เข้าไปเรียนเนี่ยแกค่ะลองไปดูว่าเขาเปิด OPP online แบบไหน เขาพูดแบบไหน ทุกทีเราเรียนกับโค้ชจาเราเรียนกับโค้ชโอถูกป่ะเราเรียนกับโค้ชพี่อ้อยเราเรียนกับโค้ชนิกรเราเรียนกับโค้ชกันทุกคนมีเทคนิคการสอนต่างกัน วันนี้ลองไปเรียนกับพี่บางมีนดู ลองไปเรียนกับพี่บางมีนดูวันนี้พี่บางมีนเขาจัด OPP นะคะเขาก็จะมีตั้งแต่วิทยากรมีคนพูดหัวข้อนั้นหัวข้อนี้ทุกคนลองไปเรียนรู้ค่ะแล้วไปก๊อปปี้วิธีการแล้วเอามาทำค่ะเอามาทำของเราค่ะเทคนิคความสำเร็จง่ายๆคือการก๊อปปี้คนอื่นโดยไม่ต้องคิดเอง เดินตามคนอื่นคนที่เขาสำเร็จเขาทำแบบไหนเราไปเอาข้อดีของแต่ละคนมาค่ะแล้วเอามา mix ยำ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 รวมกันเป็นของเราค่ะวันนี้คุณลุยกับmoomallแค่3 เดือน6 เดือน1 ปีคุณมีรายได้7 หลักต่อเดือนมันโคตรคุ้มโคตรว้าวนะคะเทคนิคง่ายๆส่งต่อความสำเร็จประมาณนี้นะคะวันนี้มาบอกพวกเรานะคะแล้วเอาไปลงมือทำกันนะคะ ไหนดูซิมีใครเฮ้ยทุกคนอย่าลืมปักหมุดสิทุกคนอย่าลืมใส่รายละเอียดของตัวเองสิคะ <laughs> ฟังเพลินได้ไหมฟังเพลินนะคะใส่รายละเอียดของตัวเองด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราแชร์เรื่องราวดีๆของมูมอนะคะคลิปนี้นะคะลงไปในแต่ละกลุ่มนะคะ ลงไปทุกช่องทางนะคะของสื่อ online นะแล้วใครทำนะคะใส่รายละเอียดไว้ด้วยคนที่เขาสนใจคนที่เขาอยากร่วมงานกับพวกเราเขาจะได้ติดต่อมาหาพวกเราได้ถูกนะคะ คนที่เจอไลฟ์นี้คนที่เจอลิงก์นี้นะคะคุณสามารถร่วมงานร่วมธุรกิจกับพวกเราได้นะคะ ติดต่อแล้วก็ทักคนที่เขาใส่รายละเอียดและทำมูมอเนี้ยไปนะคะ ใครที่เจอวิกฤตในชีวิตนะคะใครที่หาทางรอดของตัวเองไม่เจอนะคะบุญเสมอขอให้ได้เจอคลิปนี้บุญเสมอขอให้ได้เห็นทุกไลฟ์ของโค้ชพี่อ้อยบุญเสมอขอให้ได้เจอทุกโพสต์ของคนที่ทำมูมอ ใครที่ เขาเรียกว่าอะไรใครที่หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย นะคะแล้วมีคลื่นพลังงานดีๆ ก็ขอให้ได้เจอทุกคนที่ทำมูมอแล้วได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานทีเถอะเพราะว่างานนี้มันโคตรสุดยอดจริงๆอะตั้งแต่ทำธุรกิจมาไม่เคยเจองานไหนเป็นงานที่ธุรกิจแบ่งปันธุรกิจที่แบบดีขนาดนี้ อย่างเมื่อวานน่ะทีมโค้ชแย่งกันสอนงานพี่อ้อยไม่รู้จะเรียนห้องไหนเลย ที่นี่ความสำเร็จหาได้ง่ายมากค่ะอยู่ที่ตัวเราค่ะเราจะเอาหรือไม่เอานะทีมโค้ชสอนงานกันเยอะมากค่ะเข้าไปเรียนรู้ค่ะอย่าเรียนรู้อย่างเดียวค่ะเรียนรู้แล้วต้องเอาเทคนิคของแต่ละที่ค่ะมาลงมือทำเป็นของเราค่ะ แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันก็คือผู้นำที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันฉันก็คือคนที่สำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันเพราะฉะนั้นลุกมาเป็นผู้นำค่ะลุกมาเป็นผู้นำถ้าคุณไม่ลุกมาเป็นผู้นำคุณจะไม่มีผู้ตามถ้าคุณทำตัวเป็นผู้ตามคุณจะเป็นผู้ตามอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้จงลุกขึ้นมาเป็นผู้นำค่ะ แล้วคุณจะมีทีมแล้วคุณจะมีคนตามโอเคนะคะไปแล้วนะคะสำหรับใครสนใจอย่าลืมนะคะติดต่อคนที่เขาทำมูมอก่อนหน้านี้นะคะพี่อ้อยไปแล้วสวัสดีค่ะ